สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ช่วงกลางวันแบบนี้นะคะ มีรายการพระเครื่องมาทวนรายการกันนะคะสำหรับเมื่อคืนนี้พี่ๆบางท่านไม่ได้เข้ามาติดตามไลฟ์สด หรือยังไม่ได้รับชมย้อนหลังก็สามารถดูคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ มีรายการพระเครื่องมาแบ่งปันให้พี่ๆเหมือนเดิมค่ะหลวงพ่อเนื่อง หลวงปู่ทวดนะคะ เป็นลงยาแบบนี้นะคะ แล้วก็มีหลวงปู่ไข่รุ่นสองมีหนึ่งเหรียญด้วยกันนะคะ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะ นี่เลยค่ะ เตา คุกเข่าหลวงพ่อแดงค่ะ อยากดูรูปชัดๆเพิ่มเติมทักมาขอรูปเพิ่มเติมทาง ไอ ดี ไลน์ได้เลยนะคะ หลวงพ่อคูณรุ่นรับเสด็จนะคะ พี่ท่านใดที่ยังไม่เคยติดต่อเราก็นี่เลยค่ะ เดี๋ยวทิ้งไว้ให้อย่างนี้เลยนะคะ พี่อย่าลืมแอดมานะคะ ขอรูปเพิ่มเติมได้เลย บัวเล็กหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะ แล้วก็มีหนึ่งเหรียญด้วยกันค่ะ ปีหนึ่งเก้าเหรียญเสือหมอบ อยากดูภาพนิ่งชัดๆทักมาได้เลยนะคะ แบ่งปันนี่ค่ะสี่รอบรัชกาลที่สิบนะคะ มีล็อกเก็ตรัชกาลที่ห้าแล้วก็มีพระเกจิมากมายคืนนี้สองทุ่มตรงนะคะ